ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำการแต่งคอหลังกันต่อนะคะ เราจะเริ่มจากวัดจากเส้นคอของเส้นยาวหน้าเนาะ คอหลังเนี่ยมันจะสูงกว่ายาวหน้าอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ ห้า เซนนะ อืม ก็มาร์กเอาไว้ ขนาดคอตรงส่วนนี้นะ เราก็จะใช้ ช่วงคอกว้างค่ะ เจ็ด เซนนะ ซึ่งก็คือเท่ากับตำแหน่งของ เส้นคอหน้าที่เป็นคอตั้งตรงนี้นะ แน่นอนว่าทำไมครูถึงไม่ใช้ตรงนี้ เพราะว่าบางหลักสูตรนั้น ตรงเส้นตรงนี้บางที่เขาจะใช้ เจ็ด เซน และตรงนี้ หกจุดห้า เซนแทน ดังนั้นเนี่ยถ้าถามคืออิงตามไหนคือตัวเลขอะไรก็ตามที่เป็น สามสิบหก หารหกอะค่ะ แล้วบวกหนึ่งอะเราใช้อันนั้นแหละนะ ก็มาใช้ฝั่งนี้ จากนั้นเราก็จะวัดจากตรงนี้ค่ะ ขึ้นเป็นเส้นตั้งคอขึ้นมานะ นี่วัดตั้งฉากขึ้นมาเลยนะ ขึ้นเป็นเส้นตั้งคอขึ้นมา ขนาดเส้นตั้งคอนี้เราจะใช้เท่ากับ หนึ่งในสามของตัวเนี้ย นะ คอตัวนี้มาก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ขีดมาเข้าไป นะ จากนั้นเราก็มาดูเส้น บ่าหน่อยหนึ่ง เส้นบ่าตรงส่วนนี้นะคะ เราจะใช้ครึ่งหนึ่งของ บ่าหลังก็คือ สามสิบสี่ หารสองเท่ากับ สิบเจ็ด ตีเส้นตรงขึ้นมา จากนั้นเราก็จะใช้ เจ็ด เซนตัวนี้ค่ะ ที่เป็นช่วงคอกว้างเนี้ย มาใช้เป็นสเกลตรงนี้นะ เจ็ด เซน ตีเส้นตั้งฉากออกไป ยื่นออกมาประมาณเซนครึ่ง จากนั้นก็ ตีเส้นตั้งฉากขึ้นไปอีก เส้นตั้งฉากตัวนี้นะ เราใช้ขนาดครึ่งหนึ่ง ของตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเราขึ้นมา ห้า เซนเนาะ ดังนั้นเนี่ย ครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก็คือ สองจุดห้า ถ้าตรงนี้เป็น เจ็ด เซนก็คือ สามจุดห้า นะ อันนี้เราใช้ สองจุดห้า มาร์กเอาไว้ จากนั้นเราก็จะยกปลายไหล่ขึ้นอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน เป็นแขนเสื้อ ขีดเส้นชนเลยค่ะ เช็คปลายไหล่ดูนิดนึงหน่อยนะว่า พอดีไหมนะคะ อันนี้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า พอดีเห็นไหมคะ เราก็จะใช้เส้นนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะขีดเส้นชนค่ะ แล้วก็จัดการโค้งเส้น ชนวงแขนหลัง จุดสังเกตนะคะของครูในด้านหลังจะป้านกว่าข้างหน้านะ ตรงนี้ ว่าด้านหลังมันจะมีการใช้สอยเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเวลาเอี้ยวอะค่ะ ตรงนี้มันก็เลยต้องแต่งให้มัน ป้านๆหน่อยหนึ่งแบบนี้นะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะมาขีดเส้นสำหรับเป็นเส้นต่อต่อช่วงไหล่หลัง โดยที่เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเราวัดออกมาตรงนี้เนาะเจ็ดเซนครึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็เลยต้องวัดเจ็ดเซนครึ่งเท่ากัน ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดหนึ่ง เส้นที่เป็นเส้นเบี่ยงตรงนี้ค่ะนะ มันจะผ่านจากตำแหน่งนี้ลงมา ดังนั้นเนี่ยเส้นเกล็ดตรงส่วนช่วงอกนี้นะ ก็เลยทำให้ว่าแทนที่จะเบรกอยู่ที่ตำแหน่งนี้มันก็เลยต้องสูงขึ้นมา ตำแหน่งที่สูงขึ้นมานี้จะอยู่ครึ่งหนึ่งของ กึ่งกลางระหว่างช่วงบ่ากับอกพอดี อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดจุดหก หรือคือ สี่จุดสาม นั่นเอง มาร์กเอาไว้ ขีดเส้นเชื่อมก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นตรงนี้เราจะทำการขีดเส้นเพื่อเบี่ยงทรงในการทำพวกเส้นตัดต่อนะคะ จากตรงส่วนนี้ แต่ก่อนที่จะทำแบบนั้นเนี่ย เพื่อให้เวลาทำงานได้ง่ายขึ้น แนะนำว่าให้แบ่งส่วนเส้นตัวนี้ออกมาเป็นสามส่วนนะคะ มาเป็นสามส่วนเพื่อเราจะได้ใช้สเกลตรงนั้น อันนี้คือคุณทำคร่าวๆได้เลยนะ หรือว่าคุณจะกะเอาก็ได้นะคะ แต่เราขีดเส้นตรงๆยาวๆมาอย่างนี้ แล้วเราก็เอาไม้บรรทัดวัดไปนิดหนึ่ง อันนี้ของครูอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง อันนี้อยู่ที่สอง เราจะใช้ตัวเนี้ย ตอนเวลาเรากำลังแต่งเส้นเก็บไปทางอื่นนะคะ ก็จะใช้ขนาดของตัวเนี้ยเป็นเกณฑ์ในการสร้างนั่นเองนะ จากนั้นเราก็จะทำการขีดเส้นเบี่ยงมาทางนี้นะ โดยที่เวลาเราจะเริ่มเส้นเบี่ยงอันนี้นะ บางคนจะใช้วิธีเบี่ยงตามเส้นที่เป็นจุดกึ่งกลางของไอ้ตัวนี้ลงมานะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือปลายไหล่เนี่ยยังไงก็ได้เนี่ยตัวเนี้ยสมมติตัวนี้อยู่ที่ห้าเซนตามหลักแล้วตอนส่วนของเส้นบ่าเนี่ยมันก็คือเป็นตำแหน่งเดิมของมันแล้วบวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยให้มีขนาดเท่ากันเนี่ยตัวนี้เนี่ยห้า ตัวนี้มาก็เป็นห้าบวกห้า ก็คือให้ยืดออกมาหน่อยหนึ่งมันจะไม่ให้ใกล้กับเส้น ช่วงวงแขนมากเกินไปเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันอาจจะ มันกินหายไปตอนระหว่างที่ เข้าแขนมันก็จะไม่สวยนะคะ จากนั้นเราก็ตีเส้นผ่านออกมาหน่อยหนึ่ง แบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ยครูจะแถมตรงนี้นิดนึง ก่อนที่เราจะตีเส้นชนในตำแหน่งนั้นนะ ตรงส่วนนี้ค่ะ ที่ต่างประเทศนะ ครูต้องเล่าให้ฟังก่อน เราจะไม่มีการปิดเกตตรงช่วงนี้ เข้ามานะ แต่ว่าที่ไทยเราอะจะมีการปิดเกตตรงช่วงเส้นนี้เข้ามาด้วย เพราะว่าคนไทยนั้นมักจะเป็นคนที่มีก้นมากกว่าของชาวต่างชาติ ดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้คนไทยเราก็เลยชอบปิดกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องปิดเกตตรงส่วนนี้หน่อย ซึ่งไอเนี้ยครูต้องบอกกันเลยนะว่าครูนอกตำราของต่างประเทศเขานะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวพี่ไทยเราจะใส่ไม่ได้นะคะ ปกติตามหลักแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะลงมาประมาณ หนึ่งเซนนะ แต่ตัวนี้ครูก็จะลงให้ประมาณสักครึ่งเซนก็พอนะคะ ปิดตรงนี้ อันนี้เราก็จะปิดหายไปเลยนะ เส้นตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณดูในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย เส้นของครูจะมาเบรกแค่ครึ่งทางนี้ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเกล็ดที่วิ่งจากช่วงวงแขนออกมา ซึ่งเราต้องการที่จะมีการตัดต่อคือเหลือพื้นที่สลับแก้ให้ เราก็เลยจะมาเบรกที่ตรงนี้นะ แต่ไอตัวเนี้ยในเมื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ เราก็จะปิดยาวๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นมุมมาตรฐานที่ช่างเสื้อทั่วไปชอบใช้กันนั่นเองนะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว แล้วเราก็ค่อยหันมาแต่งเส้น เบี่ยงของเราตัวเนี้ยให้จบกันนะคะ มันจะตามตอนช่วงของเส้น สะโพกของเราออกมาเลยนะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะ วัดจากเส้นเบี่ยงเนี่ยค่ะ ที่เราหายไปเนี่ย ที่เราเกินมาเนี่ย อันนี้มีเท่าไหร่ นี่ก็ทำแบบเดียวกัน มีขนาดเท่ากันเลยนะเนี่ย หนึ่งจุดสอง นี่สองเซนเท่าเดิมนี่นะคะ จากนั้นน่ะเราก็ ค่อยๆใช้ไม้โค้งของเราแต่ง แต่ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะ ไป แต่ง ช่วงไหล่นะคะของแพทเทิร์นชิ้นหน้านะอยากจะให้ผู้เรียนนะคะสังเกตหน้าแพทเทิร์นที่เราทำไว้นิดนึงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราทำตามสูตรเป๊ะๆแต่บางครั้งเนี่ยมันจะมีส่วนที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่อย่างตัวนี้เนี่ย เส้นเกตตัวนี้นะคะที่วิ่งข้ามมาเนี่ย ถ้าเกิดวิ่งเย็บไปทั้งสภาพนี้เลยตัวเส้นนี้เนี่ยมันจะดูกลายเป็นว่าข้างบนนะโก่งเข้าแล้วสะโพกตรงนี้หักเอียงเข้าเห็นไหมคะ นะ ในเมื่อเป็นแบบนี้ตามหลักแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีการย้ายเส้นเกตของเราใหม่อีกเล็กน้อยซึ่งเวลาเราจะเลื่อนเส้นเกตตรงส่วนนี้นะก็จะสามารถเลื่อนได้อยู่สองจุดให้เราเลือกระหว่างไม่เส้นเอวก็ตำแหน่ง ของเส้นสะโพกเนี้ยนะ ว่าเราจะเลื่อนยังไงยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกรณีนี้เส้นเอวเราจะเลื่อนเข้าไปที่ตัว แต่ถ้าเกิดเอาเป็นสะโพกเราก็จะต้องเลื่อนออกไปที่ตัวออกมาประมาณข้างอย่างละครึ่งเซน อย่างละอย่างหนึ่งเท่านั้นนะไม่ใช่สองอย่างนะคะ ถ้าเกิดอย่างกรณีนี้เราอยากจะให้คนใส่ดูเป็นคนเอวเล็กแนะนำให้เลือกเส้นเอวเข้า แต่ถ้าเกิดคนใส่เนี่ยเป็นคนที่เอวเล็กอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะแล้วเราอยากให้เขาดูมีสะโพกมากขึ้นก็แนะนำว่าให้เลื่อนเส้นสะโพกออก อย่างกรณีนี้ครูเห็นแล้วว่าเส้นเอวเนี่ยค่อนข้างเหลือพื้นที่มากเนี่ยเหลือพื้นที่อยู่ประมาณนี้ เก้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะตัดสินใจเลื่อนเส้นตรงนี้เข้ามาแทนนะโดยที่เราก็จะ ใช้วิธีคำนวณจากตำแหน่งของ เอวที่เหลือตรงนี้เห็นไหมคะจากเส้นซิปตรงนี้นะที่เราจะเย็บไปนี้จนถึงเส้นเอวนี้จะอยู่ที่ยี่สิบเซนนะคะ เราก็ทำการแบ่งครึ่งเลย แบ่งครึ่งนี้เลยนะของเส้นเอวนี้นะแล้วเราก็ใช้ขนาดของเกล็ดเดิมนี้ที่มีอยู่สามเซนนี้นะ มาร์คขึ้นมา เป็นตำแหน่งเกล็ดเอวใหม่ เอาไม้บรรทัดวางตั้งฉากกับเส้นที่เราพับเอาไว้ตรงนี้ แล้วตีลงมา จุดสังเกตคือมันวิ่งกลับมาที่เส้น สะโพกเดิมเลยเห็นไหมคะมานะเราก็ตีเส้นเชื่อมนิดนึง จากนั้น เราก็ทำการเชื่อมเส้น ของ เกล็ดช่วงนี้นะช่วงที่เป็นตัดต่อไหลเนี่ยยาวลงมาใหม่ คือเลื่อนมานิดนึง นะเริ่มสวยกว่าเห็นไหมคะ จากนั้นเราก็เช็คขนาดให้มันได้เท่าเดิม เราก็จะได้ตำแหน่งของเส้นเกตที่อยู่สวยกว่านะคะ ตัวนี้เลยนี่มานะ เป็นมุมที่ออกมาแล้วดีกว่านั่นเอง อันนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นเส้นเกตใหม่ที่เราทำการเลื่อนแบบนี้นะคะ วิธีการที่เราสังเกตตรงส่วนนี้มักจะเกิดขึ้นบางครั้งที่เราแต่งแพทเทิร์นหรือว่ามีการปิดเกตเข้ามา ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมีการพิจารณาเราเรียกว่าการพิจารณาแพทเทิร์นที่เราสร้างเนี่ยก็เลยเป็นส่วนที่ ผู้เรียนเนี่ยควรที่จะพยายามฝึกฝนเอาไว้นะคะ เพื่อให้หน้าแพทเทิร์นของเราเนี่ย สร้างออกมาแล้วมีความสวยงามนะคะ